ท่าไหร่
45
45ก็ยังไม่ถึง ขยับราคามาหน่อย
เชิญเลยค่ะ
อีกสักนิดหนึ่ง อีกสักนิดหนึ่ง ลงไปเลยคุณลูกค้า45ไม่ได้ ขอครึ่งทางละกัน470,000 บาทรับไปเลยค่ะ
470,000
470 470
เชิญค่ะ
ไม่มีไปแล้วนะคุณลูกค้าเสียดายจริง 41,000 กิโลเองนะเขาลงมาแล้วค่ะหลายท่านเลยนะคะ ไม่มีรับจะไปแล้วด้วย 470,000 45ไปไม่ได้ คนส่งแจ้งเลย6ไม่ได้จริง47นั่นแหละบอกราคาขายแล้วขอบคุณมากค่ะบอกราคามาแล้ว470,000 บาทราคาให้ลานก่อนนะ470ราคาเปิดมาก่อนขอบคุณมากค่ะ ไปต่อสู้รับราคาได้472,000ราคาเป็นราคา472ราคาเปลี่ยนราคา4,000ราคาที่ลานประมูล474,000รับหนึ่ง
นับหนึ่ง
474,000รับสองซื้อต่อบิดมาค่ะ6,000
นับสอง
8,000 แล้วค่ะ80ราคาเปลี่ยนแล้ว408,000ซื้อลายแล้วค่ะลายขาวค่ะลายขาวค่ะ480,000ราคานี้ค่ะ480,000บาทรับหนึ่ง 482,000 สอง
เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง
482,000 รับหนึ่งค่ะ482 82 84ราคาเป็นออนไลน์ค่ะ484,000บาทหนึ่ง
นับหนึ่ง
484,000บาทสอง
นับสอง
ซื้อต่อราคาได้นะ8686ลานประมูลค่ะลายดำค่ะ486,000
เปลี่ยน
8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ488ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์ค่ะ488,000 บาทหนึ่ง
นับหนึ่ง
488,000 สอง
นับสอง
90ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ192,000ราคาไปต่อได้192,000บาทหนึ่ง
นับหนึ่ง
492,000 สอง
นับสอง
ซื้อต่อ94ราคาไปต่อค่ะ194,000บาทหนึ่ง96 98ราคาเปลี่ยนราคา498 500,000เลยไหม500,000กดมา
กดเลย
กดมาเลย
กดเลยค่ะ
498ราคาไปได้ค่ะ198,000บาทหนึ่ง
นับหนึ่ง
498,000สอง
นับสอง
ซื้อต่อปิดต่อเชิญนะคะ498,000บาทที่หมายเลข30077ที่ราคา500,000ไปต่อได้อยู่ค่ะ500,000 บาท500,000 บาทนับหนึ่ง500,000 บาทนับสอง
นับหนึ่งนับสอง
2,000ราคาสู้ต่อ502,000นับหนึ่ง502,000 สอง
นับหนึ่งนับสอง
502,000บาทหมายเลข30077ที่ราคา502,000 บาทคุณลูกค้าออนไลน์ นับ3ขายค่ะ
502,000 บาท 30077 30077 502,000 บาท ขอบคุณค่ะ ออนไลน์11ตามบริการมาชมซิตี้ค่ะหน้าซิตี้ SV